สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวีวันนี้จะมานำเสนอ สูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ มาดูเลยครับเริ่มจากวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับออก เก้าแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก นะครับเอาหลักหน่วยบวกกันสองครั้งครับ หลักร้อยหนึ่งครั้ง ง่ายๆนะครับ หกบวกหกได้สิบสองได้สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ และบวกสามเข้าไปอีกเลขคงที่ก็เป็นหกครับ งวดต่อมาออกหกเก้าศูนย์เห็นไหมครับ ครับ นะครับหกเก้าศูนย์ มาดูว่าต่อมานะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ เอาศูนย์บวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับนี่หกเอาหกเลยนะครับหกมา ตั้งแล้วบวกด้วยสาม ได้เก้านะครับได้เก้า เลขที่ออกห้าเก้าสามครับ ดูนะครับ ครับ มาดูหนึ่งมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออกห้าสามศูนย์ ห้าเก้าสาม เอาสามบวกกันสองครั้งได้หกครับและบวกห้า ได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับบวกไปอีกสาม ได้เท่ากับสี่ เลขที่ออก ห้าศูนย์สี่นะครับ อยู่หลักหน่วยครับ นะครับ เห็นไหมครับ วิ่งวิ่งดีเดินดีครับจากสองพฤษภา นะหนึ่งสองสาม สามงวดนี้งวดที่สี่ จะมาไหมมาดูนะครับมาดูกันครับ เพราะว่าไม่ต้องให้เข้าหลายงวดถ้าเข้าหลายงวดแล้วมีสิทธิ์หลุดครับ ถ้าเข้าเดินสามสี่งวดนี้เดินต่อคิดว่าเดินต่อแน่นอนครับ สิบหก มิถุนายนหกเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่นะ อันนี้เลขพุ่มพวงนะครับ ห้าศูนย์สี่ สองพันห้าร้อยสี่ในปีเกิดของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ แล้วเลขล่างสามหนึ่งก็ ก็ครบรอบสามสิบสองปีนะเขาลดไปแต้มหนึ่งก็คือออกสามหนึ่งเลขล่างนะเลขพุ่มพวงทั้งนั้นเลยครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ที่ออกไป มาดูนะห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ เอาสี่บวกกันสองครั้ง ได้แปด แปดบวกห้า เป็นสิบสามคือเอาสามมาบวกเลขคงที่ไปอีกสาม ได้หกนะครับได้หกงวดนี้ได้หก จะมาไหมครับ นะครับ จะมาไหมรอหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มาพิสูจน์กันนะครับเพราะงวดที่ผ่านมาเลขพุ่มพวงแต่ สูตรนี้เดินนะครับมาดูนะครับ สองพฤษภาหกเจ็ดนะได้หก ออกหกเก้าศูนย์ สิบหกพฤษภาหกเจ็ด ได้เก้า ออกห้าเก้าสาม หนึ่งมิโย ได้สี่ ออก งวดต่อมาออกห้าศูนย์สี่นะครับ นี่สิบหกมิยอเอางวดสิบหกมิยอมาพิสูจน์กันดูที่ออกห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ ทำแล้วได้หก จะออกไหมนะครับมาคอยดูกันนะครับมาคอยดู ตัวเดียวเลยครับตัวเดียวตัวเดียว ล้วนๆเลยมาพิสูจน์กัน วันที่หนึ่งกรกฎาคม จะมาไหมจะเดินต่อหรือว่าจะหยุดแค่ สามงวด นี่งวดที่สี่แต่ผมว่าน่าจะเดินต่อนะครับว่าจะหยุดก็ห้าหกงวดเจ็ดงวดนู่นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เอาไปพิจารณาประกอบได้นะครับเลขวิ่ง นะครับดีกว่าวิ่งแบบไม่มีทิศทาง บางคนให้สองตัววิ่ง อ่า ได้มาก็ กำไรนิดหน่อย บางทีสามตัวนะวิ่งก็เสมอทุนให้สามตัวมาตัว เพราะฉะนั้นวิ่งนี้มันต้องตัวเดียวครับวัดกันไปเลยครับวัดกันไปเลย ถ้าท่านยังไม่มั่นใจจะเช็คดูก่อนติดตามดูก่อนก็ได้ครับ ดูสิ ว่างวดนี้จะมาไหมเห็นไหมครับ จากสองพฤษภามาออกสิบหกพฤษภา เห็นไหมครับ ได้หกออกหลักจากหลักร้อยเก้างวดต่อมาได้เก้า มาหลักสิบเก้าสามเห็นไหมครับห้าเก้าสาม งวดต่อมาได้สี่มาอยู่หลักหน่วย ห้าศูนย์สี่ งวดนี้จะอยู่หลักไหน มาคอยดูกันนะครับ งวดที่แล้วเลขพุ่มพวงเต็มๆเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียส นะครับใช้สูตรประกอบ การซื้อการพิจารณาดูเส้นทางของตัวเลขเพื่อหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค นะครับซื้อไว้ นะครับก็พิจารณาดูว่าอ้าวมีหกไหมงวดนี้ ถ้าไม่มี แล้วก็เลี่ยงๆไปนะครับหมายถึงเซียนหวยจะเล่นไม่ว่าจะลอตเตอรี่บนดินหรือลอตเตอรี่ใต้ดินก็แล้วแต่นะครับ เอาเลขสูตรนี้ ไปประกอบในการพิจารณานะครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออกครับผมจะ จัดให้ลงคลิปให้อีกรอบนะครับอีกรอบนะครับใกล้ๆวันหวยออก ว่าตัวไหนจะมาตัวไหน ที่มาแรงตัวไหนที่มีสิทธิ์ที่จะเลี่ยง เพราะบางตัวเลขดังมากๆนะครับดังมากๆก็หลบนะครับเหมือนอย่างสามสอง สองสามนี่ดังมากครับดังมากเลย เขาหลบแต้มหนึ่งครับ เป็นสามหนึ่ง เขาเรียกว่าหลักการตลาด ถ้าหลบหลายแต้มงวดต่อไปยอดขายจะตก นั้นหลบแต้มเดียวคนว่าอ้าวเกือบถูกตามต่อ ยอดขายก็ยังสูงอยู่นะครับลอตเตอรี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ยอดขายก็ยังคงเดินต่อไป นะครับยอดขายก็ไม่ตกนะครับผมว่าน่าจะอิงหลักการตลาดอยู่ นี่ความคิดของผมนะ ผมไม่ได้ว่าใครความคิดของผม จากการวิเคราะห์และพินิจพิจารณาของผมนะครับ เลขบนเห็นไหมครับ ปีที่พุ่มพวงเสียคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คนก็ซื้อกันเยอะ อ่าก็เลยไปออกปีเกิดเลยห้า สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยสี่นะครับก็คือห้าศูนย์สี่ ล่างจากสามสองก็เป็นสามหนึ่ง โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านนำไปพินิจพิจารณาดูได้ครับผมนะครับไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลีด้วยครับสวัสดีครับ